เด็กคนนี้ไม่ธรรมดาค่ะทุกคนค่ะสำหรับอ๊ะอายสกุณาพรล่าสุดนี้ค่ะ กลุ่มปิดโอ้โห แฟนคลับให้การตอบรับเยอะแยะมากมาย กับโมเมนต์กับเรื่องราวที่การขึ้นสลิงครั้งแรก ของน้องอ๊ะอายสกุณาพรเอาได้ว่าโอ้โห ทุกคนเห็นทุกคนได้รับชมต่างรู้สึกแบบว่าโอ้โห เด็กคนนี้ทำได้ เด็กคนนี้ทำถึงกับเหตุการณ์ทุกรูปแบบ จริงๆ ทุกคนคะจนทางล่าสุดนี้นะคะแอดมินได้ไปเจอมา ไม่ว่าจะเป็นแต่ละกลุ่มแต่ละแพลตฟอร์มของน้องอายนะคะ ตอนนี้แฟนคลับให้การแชร์เยอะมากกับการที่เด็กคนนี้ ในการขึ้นสลิงครั้งแรกของเพิ่นพี่น้อง กับน้องอายที่อยากขึ้นอยู่แล้วอะแล้วทุกคนคิดว่าอุ้ยเนี่ยน้องคิดว่าทำไม่ได้หรอกคิดว่าน่าจะแบบว่าเออกลัวหรืออะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วทุกคนค่ะความจริงมันปรากฏค่ะ ที่ได้เห็นเด็กคนนี้อายุเพียงแค่นี้ กับทำทุกสิ่งทุกอย่างออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ สมกับเพิ่นอยากขึ้นคือจังบอดนกว่าทุกคนค่ะกับเรื่องราวกับโมเมนต์ที่โอ้โห แฟนคลับอย่างเรารู้สึกปลื้มใจเนาะที่กว่าจะมีวันนี้กว่าจะเป็นอ๊ะอายสกุณพรในทุกวันนี้ มาไกลอย่างมาก ไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง ทุกคนคะพัฒนาตัวเองเรื่อยๆสำหรับน้องคนนี้เนาะน้องอายสกุณพรถือว่าเป็นในการขึ้นสลิงอะในการโชว์ขึ้นโชว์เนาะถือว่าเป็นอีกขั้นตอนหนึ่ง ที่น้องได้ข้ามขั้นขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็ว่าได้สำหรับในเรื่องราวนี้ในมุมมองนี้ เพราะว่าตอนนี้นะคะ FC แฟนคลับ หรือว่าศิลปินบุคคล บุคลากรในครอบครัวเสียงหกนะคะ พากันจับโทรศัพท์ช่วงที่น้องขึ้นโชว์น่ะ เยอะแยะมากมายพากันลงโอ้โห เลื่อนไปใส่ก็เห็นกับพระอายสุนพรขึ้นสลิงโชว์นั่นเองถือว่าเป็นเรื่องราวเนาะเป็นโมเมนต์ที่ FC หรือว่าแฟนคลับอย่างเรานะคะ ได้เห็นก็ต่างมีความสุขเก่งมาก กับเด็กตัวแค่นี้ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาไกลขนาดนี้จากเด็กอยู่ป่ามันตัวดำๆไม่กล้าที่จะทำอะไร จนมาถึงทุกวันนี้กล้าที่จะเผชิญหน้า กล้าที่จะสู้กับเรื่องราวที่อันไหนไม่เคยทำต้องลอง นี่แหละพี่น้องคะลูกบอสนกพงศกรแสนปากดีนั่นเองค่ะก่อนอื่นนี้นะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปรับชมกันก่อนเนาะสำหรับการขึ้นโชว์ครั้งแรกค่ะ ของน้องอายสกุณาพรเนาะเพราะว่า FC บางคนก็ถ่ายเยอะแยะมากมายสำหรับคลิปในคลิปนี้นะคะ เราขอเอาคลิปของมาดามบอลลูนเนาะที่ถ่ายน้องอายสกุณาพรที่ได้ตอนขึ้นโชว์นะคะทำการโชว์เนาะให้เห็นกัน ถ้าใครดูแล้วก็สามารถดูอีกครั้งได้ค่ะสำหรับช่องทางนี้พี่น้องค่ะบุ้งที่ล่ะแบบเกินมากอายเกินจริงๆค่ะ นี่ทุกคนขาแบบ ทำถึงมากแล้วแฟนคลับหลากหลายคนก็คอมเมนต์ว่าเออเนี่ย ไม่คิดไม่ฝันว่าน้องอายจะมาไกลขนาดนี้ บางคนเขาบอกว่าอาอายเก่งมากใจกล้ามากลูก กล้าสู้กล้าขึ้นกล้าทำทุกสิ่งทุกอย่างจนมาถึงทุกวันนี้แฟนคลับคือประจักษ์มากกับเด็กอายุเพียงแค่นี้เนาะเนี่ยค่ะทุกคนค่ะแล้วก็โมเมนต์ที่ลูกสาวทำการขึ้นบอสนกพงศกรแสนภักดีก็จะมีการมองโอ้โหเป็นมุมมองที่น่ารักมากเลยค่ะทุกคนค่ะนี่คือเป็นพ่อจ๋าภูมิใจ นั่งยิ้มเปยๆลูกสาวเฮ็ดสิ่งนี้ได้อย่างโอ้โหลงตัวมากเลยนี่ค่ะทุกคนค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนลองไปหากันดูกับการขึ้นของน้องเพราะว่าตอนนี้ก็ทุกแพลตฟอร์มมีหมดค่ะว่าแฟนคลับก็คือพากันแชร์ไปเยอะแยะมากมายกับโมเมนต์นี้กับเรื่องราวนี้เนาะแล้วทีนี้ค่ะมาอ่านคอมเมนต์บ้างแฟนคลับคอมเมนต์เยอะแยะมากมาย กับเรื่องราวกับโมเมนต์ที่น้องอายนะคะได้ทำการขึ้นเนาะบางคนนะบอกว่าสมกับเป็น พ่อจ๋าที่เคยพูดไว้ว่าเออเนี่ยลูกสาวคนนี้จะเก่ง จะเก่งจะทำทุกสิ่งทุกอย่างออกมาได้เป็นแบบนี้แหละยังไงอะเหมือนว่าแบบให้เขาหูให้เขาเห็นให้เขาเก่งในทุกรูปแบบที่พ่อจ๋าคอยสั่งคอยสอนประมาณเนี่ยน้องอายเก่งมากพ่อจ๋าคงภูมิใจ เด็กคนนี้มหัศจรรย์เก่งทุกอย่าง พัฒนาตัวเองเป็นโชว์ที่สวยงามมากน้องอายสกุณาพรสมแล้วที่พ่อจ๋าอีหล่าเฮ็ดได้ทุกอย่างภูมิใจเนาะ เนี่ยเมื่อคืนใครเข้ากลุ่มปิดนะคะ ก็คือว่าโอ้ รู้สึกว่าโชว์ออกมาคุ้มค่าราคาบัตรมากๆเลยเนาะ ลูกสาวน่ารักเก่งที่สุดเลยน้องอายเก่งมากชื่นชม เนี่ยใช่ค่ะเด็กคนนี้ดูแล้วมีความสุขเขากล้าที่จะทำอะไร ประมาณนี้เนาะคือจังเฮ้าแบบดูมาตั้งแต่ช่วงแรก ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้รู้สึกว่าน้องมาไกลอย่างมาก แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ รู้สึกปลาบปลื้มใจแทนกับบอดหนุบอดหนุและกยาญาล่ำเนาะที่คอยแบบว่าคอยสั่งคอยสอนคอยผลักดันเด็กคนนี้ให้เขามีพัฒนาการให้เขารู้จักฝึกฝนทุกๆอย่าง จนมาทุกวันนี้นะคะ แฟนคลับให้การตอบรับให้การชื่นชอบเด็กคนนี้อย่างมากสำหรับอ๊ะอายสกุณาพรไปวงใดก็ตามแต่ไปไสก็ตามแต่แฟนคลับให้การตอบรับ ไม่ว่าจะวงใจเกินร้อยนะที่ผ่านมาเนาะแฟนคลับใจเกินร้อยบอกว่าอุ้ยน้องอายเก่งมากลูก แม่เพิ่งเคยเห็นน้องอายครั้งแรก อันนี้คือเป็นแฟนคลับจากใจเกินร้อยเนาะเพื่อนก็ชมโอ้โหชมมากว่าไม่เคยเจอเด็กคนนี้อายุเพียงแค่นี้แต่น้ำเสียงไม่ธรรมดา ทั้งการทุกๆอย่าง คือจั่งเที่ยวก่อนด้วยกันของโตเกียวมิวสิก แฟนคลับทางโตเกียวมิวสิกเอามาคอมเมนต์เหมือนกันว่า เออ น้องอายก็นี่แหละเนาะ เกินอายุมากกับทุกกิจกรรมกับทุกเรื่องราวที่ทำการโชว์ทำการให้ได้เห็นกันประมาณนี้ทุกคนค่ะ รับรองว่าติดตามเด็กคนนี้ไม่ผิดหวัง อันนี้คือก็จริงๆนะคะ ตั้งแต่ติดตามมาเนาะจะเข้าปีที่ 2 ปีที่ 3 แล้วสำหรับการที่น้องอายจะมาอยู่กับทางพ่อจ๋าก็รู้สึกว่าทุกๆวัน FC ดูก็มีความสุขทุกๆวันค่ะ ก็ติดตามตอนต่อไปทุกคนค่ะสำหรับเด็กคนนี้อ๊ะอายสกุณาพรเพชรเม็ดนี้พ่อจ๋ากำลังเจียระไนพ่อจ๋ากำลังที่จะยังไงอะประคบประหงมเพชรเม็ดนี้ลูกนกเม็ดนี้อย่างพิถีพิถันให้ทุกคนได้ประจักษ์ในทุกโชว์ในทุกมุมมองของน้องคนนี้นะคะ ใครยังไม่เคยไปเจอตัวจริงอ๊ะอายสกุณาพรต้องไปเจอสักครั้งหนึ่ง รับรองว่าคุณจะติดใจอย่างมาก ขนาดแอดมินนะคะ แต่ก่อนนะไม่เคยเจอตัวจริงน้องเนาะดูในจอก็ยังแบบโอ้ยก็ยังตกหลุมรักก็ยังแบบว่ารักเด็กคนนี้แล้ว พอได้ไปเจอตัวจริงยิ่งรักกันใหญ่ค่ะ เพราะว่าด้วยความที่น้องนะคะทะเล้นเนาะแล้วก็น่ารักมารยาทก็คือเยี่ยมเหมือนกัน ทั้งมารยาททั้งเรื่องการพูดการจาอ่อนน้อมถ่อมตนไปมาลาไหว้ เอาใจเขามาใส่ใจเราอย่างเงี้ยทุกคนค่ะเนาะติดตามต่อไป support ต่อไปค่ะสำหรับเด็กน้อยคนนี้อ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหครับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนที่กำลังแบบว่าเออเนี่ยอาจจะไม่รู้นะว่าเอออ๊ะอายเป็นใครหรือว่าอ๊ะอายยังไงเพราะว่าทางช่องทางเพจนี้ก็ทุกคนก็บางคนก็เป็นศิลปินคนอื่นก็ได้มาเจอคลิปนี้ก็ให้ทุกคนดูไว้ค่ะ ต้องไปติดตามอ๊ะอายสกุณาพรสักครั้งหนึ่งถ้าใครยังไม่เคยได้เห็นน้องนะทุกคนเนาะอะสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้ก็ไปก่อนค่ะ